จะมีทั้งหมดสิบเนื้อ ถ้าใครสนใจที่จะจองยกลังก็ได้โยม จะมีทั้งหมดหนึ่งร้อยองค์ในหนึ่งลัง และจะมีทุกเนื้อทั้งหมดจะมีสิบเนื้อ อันนี้ก็จะเป็นเป็นแป้งเจิมที่หลวงปู่ท่านเจิมไว้ เจิมในพิธี หรือว่าท่านเสกวันราชาฤกษ์และก็เป็นวันราชามหาอำนาจในการเสกวัตถุมงคล เป็นวันที่ดีที่หลวงปู่ท่านบอกให้ราชาฤกษ์และก็เป็นวันราชามหาอำนาจในการเสกวัตถุมงคลชิ้นนี้ เพื่อจะออกจำหน่ายให้ กับลูกศิษย์ลูกหาหลวงปู่ในช่วงวันมหาสงกรานต์นี้ เดี๋ยวในพิธีก็เดี๋ยวพี่ก็จะลงให้ดูในคลิปเนาะ อันนี้จะเป็นเนื้อเงิน เนื้อเงินลงยาราชามหาเศรษฐี อืม อันนี้จะติดแป้งที่หลวงปู่ท่านเจิมไว้ก่อนจะมองไม่ค่อยเห็น ข้างหลังก็จะเป็น ยันดวงเศรษฐีโยม จะเป็นแบบนี้ แต่อันนี้จะเป็นเนื้อเงิน แล้วก็ อีกเนื้อนึงเดี๋ยวพี่จะให้ดูไม่ทุกเนื้อนี้ก็จะเป็น เนื้อไทเทเนียม จำนวนการสร้างก็นี้จะเป็นนำเลิกนำเลิกเขาจะมีตาแดงนี่โยม อืมดวงเศรษฐี จำนวนการสร้างจะเป็นตัวนำเลิก ตัวนำเลิกนี้จะสร้างแค่สองร้อยองค์ แล้วก็จะเป็น เนื้อ ชนวนเหล็กไหลกินทอง อันนี้จำนวนการสร้างก็สองพันห้าร้อยองค์ เพราะว่า ตลอดรอที่ท่านออกมาหมดทุกรุ่นโยมไม่เหลือ ตอนนี้ โยมท่านใดลูกศิษย์ท่านใดได้ทราบข่าวแล้วก็รีบมาจับจองได้ที่วัด